มาโอเคครับผมนี่รถถึงแล้วจากศรีเกษขุขันธ์เดี๋ยวเรามาดูกันเป็นรุ่นไหนเนาะ ลูกค้าส่งมาให้เราเก็บงานให้นะครับผมก็รถ ขี่ไม่ดีให้ช่างกุ้งจัดการให้หน่อยละกันก็มาจากขุขันธ์อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับจริงๆแล้ว ตู้ทึบบอกว่าจะมาส่งให้ผมตั้งแต่เมื่อคืนแต่ผมไม่สะดวกรับรถเพราะไม่มีใครอยู่ร้านเนาะ แล้วก็มันเป็นเวลากลางคืนด้วยอันนี้ก็ตอนเช้ามาส่งเลยแล้วกันก็ถึงแล้วครับผมวันเดียวไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนจังหวัดไหนนะครับผมก็ส่งรถมาได้ ติดต่อผมโดยตรงเลยนะครับผมเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะ book งานเข้าไปในกลุ่ม ก็จะมีรถตู้ทึบไปรับคุณถึงหน้าบ้านประมาณไม่เกิน1ชั่วโมงถ้าเขาอยู่ใกล้ไม่เกิน1ชั่วโมงรถถึงอันนี้ก็มาจากศรีเกษขุขันธ์เนาะรถถึงเรียบร้อยครับก็เลยทำคลิปนี้มาให้เพื่อนๆได้ชมกันว่าส่งรถมาได้เลยอยู่ใกล้อยู่ไกลไม่ใช่อุปสรรคนะถ้าคนจะทำแล้วก็ศรัทธาในตัวผมนะก็ส่งมาได้เลยแล้วก็ผมก็จะ ให้ add ไลน์มาหาผมนะครับผมก็คันนี้ก็รับงาน จัดสภาพมีระบบผ่อนด้วยนะทางร้านมีระบบผ่อนจ่ายด้วยนะครับผมแต่งหมดกี่บาทก็ได้ครับผมแล้วแต่คุณจะแต่งเลย แต่งหมดกี่บาทก็ได้นะแล้วแต่ลูกค้าจะแต่งเลยเดี๋ยวทยอยจ่ายผ่อนจ่ายได้เลยนะครับผมนี่ โอ้รถมาสวยนะ รถคันนี้มาสวยอยู่ ก็ถือว่าโอเคครับผม ไว้งั้นก่อนก็ได้พี่ เดี๋ยวผมจัดการเองก็ได้ รถถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ฝากด้วยแล้วกัน จัดสภาพรถตามงบลูกค้าเสร็จแล้วมีระบบผ่อนจ่ายด้วยนะครับผมไม่มีดอกนะบางคนคิดว่าผ่อนจ่ายเสร็จแล้วจะมีดอกมีอะไรเปล่าไม่มีครับผม ก็ฝากด้วยแล้วกันคันนี้รับงานอีกหนึ่งลำมึงเกรซิเด็กกล้วย